ระวังล่วงนะ คุณนายอย่าล่วงไปนะ
มาพี่ป๊อปเดินมา เดี๋ยวพี่อ้ำไปพักผ่อนนะครับไม่สบาย
เอาทิชชู่ใหม่ทิชชู่ใหม่มีไหม
ไม่มีแล้วเอากระเป๋ามากระเป๋า เดี๋ยว
เตือนกินยาเหรอ
เนี่ยเอาปิดก่อนได้ไหมฮะ
แป๊บนึงได้ไหมคะ มันเตือนกินยาไม่เปิดค่ะ
อะไรนะฮะ Yeah, everything alright? อะไร อะไรล่ะ
มีอะไรให้กูเหรอ มีอะไรให้กูเหรอมันแปลกๆไอ้อะ โอ้
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
ขอเห็นหน้าทุกคนหน่อย ขอเห็นหน้าทุกคนหน่อย สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้า
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ถึงว่าไม่
ใช่
ที่สุดเลย
I love it.
โอ้ยขอบคุณน่ารักมากเลยอ่ะ
And this is for
Separately and our language also I have written.
มันเกิดเขาต้องมาบ้างแล้วแหละ
Name in our language.
ว้าว
ซิเวเนียเหรอ
Yeah. But our language is Dhivehi, our language.
ดีเว
Your name.
แกคุณชาย หัวหน้าทริป
เย้
อันนี้ก็หัวหน้าทัวร์
โอ้ถึงว่าล่ะ
เออก็ทุกคนเขาก็แบบ โอ๊ยอะไรเนี่ย
พี่ก็จะมาคัดจมูกอะไรตอนนี้จะกลับห้องเขาก็วุ่นวายจัดโต๊ะอยู่
พี่มูกไหลไม่เห็นเหรอเนี่ยพี่มูกไหลเนี่ย
ดึงดึง
ไม่ ไม่แล้วตอนแรก
กลับตอนเนี้ย
ตอนแรก ตอนแรกนะ คือป๊อกกับชายรู้อยู่กันสองคน แล้วทุกคนบนโต๊ะไม่มีใครรู้ แล้วตองก็คือแบบปากกันปากกลับ ฉันก็กลับกับเธอกูบอกโอ๊ยเหี้ยตายแล้วมึงอย่าเพิ่งกลับ
ฉันก็ไม่ไหวแล้วฉันก็เลยบอกว่า ไม่ตามไม่ตามรถเหรอ
ใช่
ไม่ตามรถแล้วเดี๋ยวกูไปตามกูเอง
เอ อเหวี่ยงใส่อีก
เดินไปตามเองเลย
งงอะไรวะ
บอกว่าจะมาเดี๋ยวมา
น่ารักมาก
เดี๋ยวเมื่อไหร่วะเดี๋ยวจะมา โอ๊ยตาย
โอเคตัดเค้กเลยจะได้กินด้วย
สงสัยอะไรป่ะไอ้นี่ก็ดึง
ปากโคก็หว่อมเกิน
เราว่าป๊อปอาจจะทำโป๊ะเพราะว่าเราอะทำเนียนๆเดินเข้าปกตินี่ก็จะแบบนู่นนี่นู่น